รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อีกหนึ่งสัญลักษณ์เลยนะครับของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะฮะก็คือแฟนบอลที่เชียร์กันแบบดุเดือดขาดใจแบบนี้นะฮะ ผมบอกคุณผู้ชมว่าเป็นบรรยากาศที่ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าทั้งเมืองนะฮะทั้งเมืองไปไหนมาไหนเนี่ยทุกคนก็จะเฉลิมฉลองนะครับแล้วก็ร้องเพลงแบบนี้กันหมดนะฮะถือว่าเป็นบรรยากาศที่แบบว่าสดชื่นชื่นมื่นมากหนึ่งร้อยสามสิบสองปีได้แชมป์ เช่นเดียวกับน้องๆกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเพราะเรากำลังจะคัดนักเตะที่ดีที่สุดเพื่อเข้าสู่อะคาเดมี่ทีมเลสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดเป็นเวลากว่า สอง ปีครึ่งรวมเงินรางวัลกว่า สิบห้า ล้านบาทกับรายการ Goal สานฝันเด็กไทยไปเลสเตอร์ สวัสดีครับผมกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ ยี่สิบสี่ คนที่ดีที่สุดนะครับเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและในสัปดาห์นี้กับรอบแคมปิ้งซึ่งน้องๆของเราจะต้องเจอกับบททดสอบซึ่งใครก็คาดไม่ถึงครับพร้อมกับความสนุกความตื่นเต้นที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อเฟ้นหาหนึ่งเดียวที่ดีที่สุดกับรายการ Goal สานฝันเด็กไทยไปเลสเตอร์
น้องๆที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบสี่ คนก็ได้มารายงานตัวที่ Workpoint Studio อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาพกความมุ่งมั่นกันมาอย่างเต็มเปี่ยม ก่อนที่น้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ คนจะเดินทางไปเก็บตัวและฝึกซ้อมร่วมกันที่สนามลีโอสเตเดียมของทีมบางกอกกลาส ซึ่งน้องๆทุกคนต่างก็มาจากที่ต่างๆจากทั่วประเทศแต่ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันที่นี่ไม่ว่าจะกินหรือจะนอนเพื่อสร้างความรักความสามัคคีเพราะกีฬาฟุตบอลนอกจากการมีทักษะที่ดีแล้วยังต้องมีความเป็นทีมเวิร์กอีกด้วย
ครับสวัสดีครับ ตรงนี้พี่ก็ ขอแสดงความยินดี ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสโมสรของบางกอกกล๊าสนะครับก็หวังว่าทางสโมสรบางกอกกล๊าสนะครับก็จะมีความพร้อมในเรื่องของสนามเรื่องของที่พักเก็บตัวเรื่องของสถานที่ให้กับน้องๆนะครับได้เตรียมตัวคัดเลือกนะฮะแล้วก็ทำด้วยความสามารถเต็มที่นะครับในการที่ เข้ามารอบสุดท้ายแล้วก็หวังว่าน้องๆนะครับคงจะมีความสุขและสนุกกับการคัดเลือกนะครับเป็นตัวแทนของคนไทยหนึ่งคนที่จะได้รับ การฝึกที่เลสเตอร์นะที่ประเทศอังกฤษนะครับ
โดยในวันนี้น้องๆจะต้องเจอกับบททดสอบความแม่นยำแต่ละทีมจะต้องส่งตัวแทนมาทีมละห้าคนที่ทีมคิดว่าแม่นที่สุดเพื่อแข่งขัน Crossbar Challenge หรือเตะบอลให้ชนคาน และทีมที่คะแนนน้อยกว่าจะต้องโหวตคนในทีมออกหนึ่งคนและวันนี้ทีมฮันเตอร์ธงก็ได้แตงโมพงพิสุทธิ์ผิวอ่อนมาเป็นผู้ช่วยฮันเตอร์ในวันนี้และทีมฮันเตอร์สุธีก็ได้ป๋องกระพลทองพลับมาเป็นผู้ช่วยในวันนี้เช่นกันครับ เมื่อน้องๆได้ทราบโจทย์ของบททดสอบสัปดาห์นี้แล้วนั่นก็คือการเตะบอลชนคานน้องๆทุกคนก็ต้องฝึกซ้อมเตรียมพร้อมร่างกายโดยฮันเตอร์ของตนเองอย่างเข้มข้นเพราะทีมที่แพ้จะต้องมีคนออกหนึ่งคน ทางฝั่งฮันเตอร์ธงก็ตั้งใจซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อคัดเลือกตัวแทนห้าคนเข้าไปทำแบบทดสอบอย่างน้องกล้องที่แม่นใช่ย่อยเพราะเตะบอลชนคานไปหลายลูกเลยล่ะครับ หรือน้องชิกกี้หมายเลขหกที่ตั้งใจซ้อมเตะชนคานจนได้หลายลูกเช่นกัน หรือน้องบ้วยหมายเลขเจ็ดที่ฟอร์มดีไม่แพ้กันครับ หรือจะเป็นน้องก้องปีกซ้ายจอมยิงของเราคนนี้ที่จะเป็นตัวแทนห้าคนของทีมในวันนี้
ก็หลายคนมาจากหลายพื้นที่นะครับหลาย academy หรือว่าหลายโรงเรียน หลายๆคนมีทักษะที่แตกต่างกัน แต่โดยรวมแล้วทุกคนที่เราคัดเข้ามาเนี่ยทักษะค่อนข้างใช้ได้ เห็นแล้วอย่างน้อยก็ สองสาม คนนะครับ
เวลาลึกไกลๆโอเคต่อ เร็วสี่นาที อีกสี่นาทีนั่นเอง
หลายคนโชว์ทักษะ skill ออกมานอกเหนือจากช่วงที่วันที่เราคัดให้เห็นมากขึ้นเราก็คิดว่าน้องๆหลายคนเนี่ยในทีมของผมเนี่ยน่าจะมีโอกาส
ทีมฮันเตอร์ธงได้น้องนิวและน้องตั้มในตำแหน่งผู้รักษาประตู ส่วนในตำแหน่งกองหลังก็ได้น้องปอน น้องฟารุตน้องไม้และน้องบิลาน ในตำแหน่งกองกลาง ทีมฮันเตอร์ธงก็ได้มาทั้งหมด ห้า คนด้วยกัน คือน้องกล้อง น้องบ้วย น้องเก่ง น้องชิกกี้ และน้องก้อง และในตำแหน่งศูนย์หน้านั้นก็ได้น้องปกป้องมาร่วมทีมด้วยแหละครับ ส่วนทางฝั่งฮันเตอร์สุธีก็ตั้งใจซ้อมอย่างเข้มข้นเช่นกัน ที่เห็นเจอฟอร์มดีสุดเตะกี่ลูกก็ชนคาน เห็นทีจะเป็นน้องคอปเตอร์ที่แม่นอย่างกับจับวางเลยแหละครับ และที่ฟอร์มดีอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องปลั๊ก น้องเชล น้องหนุ่ม และน้องกีเดียน แต่ฮันเตอร์สุธีจะเลือกใคร
ในทีมของโค้ชสุธีเองเจอกับน้อง สิบสอง คนที่เลือกเข้ามาเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ประทับใจน้อง คือต่างคนต่างมาแล้วก็มาเริ่มมาจอยกันเนี่ยเช้ามืดเลย มีความกระตือรือร้นดีมาก เหมือนกับพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะฮะบางคนอาจจะดูแบบ ซึมๆบ้าง บางคน alert บ้าง อยากที่จะแบบฝึกซ้อมกับทีมบ้างแล้วอะไรเงี้ยฮะบางคนเนี่ยเราเห็นเลยว่าด้วยคุณสมบัติเนี่ยมีมีแววมีแววเล็กๆแล้วมีแววเล็กๆแล้วทำให้การเข้าแคมป์ครั้งนี้บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอน
และลูกทีมทั้ง สิบสอง คนของฮันเตอร์สุธีนั่นก็คือน้องสองและน้องปิงในตำแหน่งผู้รักษาประตู น้องกัน น้องกอบ น้องหนุ่ม น้องคอป และน้องคอปเตอร์ในตำแหน่งกองหลัง ส่วนในตำแหน่งกองกลางก็ได้น้องกีเดียน น้องแบงค์ และน้องมาร์ท และในตำแหน่งศูนย์หน้าก็ได้น้องเชลและน้องปลั๊กมาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่น้องแบงค์และน้องมาร์ทในตำแหน่งกองกลางได้ขอสละสิทธิ์น้องตีและน้องภูพานจากจังหวัดเชียงใหม่ตัวสำรองที่มาจากการคัดเลือกของทีมโค้ชซิโก้ก็ได้เข้ามาแทนที่น้องแบงค์และน้องมาร์ทครับ น้องภูพานจากจังหวัดเชียงใหม่
ปกติแล้วภูพานเขามีความรวดเร็วครับ แล้วเขาใช้สมองในการเล่น ได้บอลแล้วเขาจะทำยังไงต่อ เขาจะมองไปประมาณ สองสาม ช็อตนะครับ
ผมคิดว่าตัวเล็กไม่มีผลกับการเล่นฟุตบอลครับ สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือการใช้สมองในการเล่นครับ
เรื่องที่ประทับใจที่สุดก็คือความเป็นนักสู้ของน้องครั้งหนึ่ง น้องได้รับการบาดเจ็บ น้องเจ็บถึงขั้นขาหักครับ
วันนั้นไปอุ่นเครื่องกับลำพูน เอฟ ซี ครับ เป็นจังหวะเปิดมุมครับ ก็ได้ชาร์จกับผู้รักษาประตู ลงมาผิดจังหวะครับ ก็เลยหักครับ
ครั้งแรกคิดว่าน้องเขาจะยอมแพ้เรื่องฟุตบอลแล้ว ก็ไม่ใช่ น้องเขากลับมาเล่นใหม่ สู้ใหม่ จนได้ถึงวันนี้ครับ
ช่วงแรกก็คิดอยู่ครับว่าจะจะต้องเลิกเล่นเลยหรือเปล่า แต่ช่วงหลังก็ได้กำลังใจจากพ่อแม่ก็เลยเปลี่ยนความคิดครับ คุณพ่อก็ช่วยฝึกสอนฝึกซ้อมให้ทำให้ผมมีเบสิกเพิ่มจากคนอื่น
ก่อนหน้านั้นนะภูพานเขาไม่ได้เข้ารอบ ยี่สิบสี่ คน แล้วก็น้องทีมงานเลสเตอร์เขาก็โทรมาตอนเย็น ดีใจด้วยนะคะ ตอนนี้ติดตัวสำรอง สักวันสองวันนะน้องเขาก็โทรมาใหม่ว่า คุณพ่อคะ น้องภูพานติดนะคะวะ คุณพ่อก็ดีใจมากเลยโทรมาหาคุณแม่ คุณแม่เขาก็ดีใจ
หนึ่งเดียวทุกคนมารายการนี้ก็เพื่อว่าจะไปเลสเตอร์ซิตี้ แล้วผมจะต่างจากคนอื่นก็คือผมได้รับโอกาสนี้เป็นครั้งที่สองครับ ผมก็จะทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุด
น้องตีจากจังหวัดเชียงใหม่
ผมเป็นชนเผ่าลีซอครับ พ่อผมเป็นคนจีน แม่เป็นคนลีซอครับ ข้อดีของชนเผ่าลีซอคือ มีความอดทนครับ และกล้าหาญตอนมั่นใจในตัวเองครับ ตอนผมไปที่วิทยาลัยครับ ผมมาวันแรกเขายังไม่รู้ว่าผมเป็นเด็กลีซอ แล้ววันหนึ่งผมพูดกับแม่ภาษาลีซอ เขาเลยได้ยินเขาเลยล้อครับ มารายการนี้ผมได้ความอดทนครับ ได้มีระเบียบวินัย สู้ครับ สู้สู้ให้ถึงที่สุด อย่าท้อครับ
และในวันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์จากพี่เท่งและพี่โหน่งที่ตั้งใจเข้ามาให้กำลังใจน้องๆกันถึงที่ น้องๆจะตื่นเต้นกันแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮเฮหน่อยหนึ่งเฮหน่อยหนึ่งสองสามเอ๊ะ มึงขัดเนี่ย เออบัวขาวเนี่ยเนี่ย เออ เอาที่บัวขาวให้บัวแรงน้ำเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับเนี่ย
กีเดียนครับ
ฮะ
กีเดียนครับ
ฮะ
กีเดียนครับ
กีเดียง
กีเดียงแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรกีเดียง
ซ้ายของพระเจ้า
ฮะ
มือซ้ายของพระเจ้ามือซ้ายของพระเจ้า
มือซ้ายของพระเจ้าฟันฟันวะเนี่ย
มือ เออ
ภูพานภูพานคนจังหวัดไหนลูก
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ลูกนะเอาสู้เขาตัวเล็กนะเนี่ยมีนครนายกไหมนครนายก
เอา
อ้าวนครนายก
เฮ้ย อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่อำเภอบ้านนา
บ้านนาบ้านนา
ไปกินบะหมี่พี่ยัง
โอ้ยอย่าอย่าอย่าขอร้อง
โอ้ยังนะ
ร่างกายแข็งแรงดีแล้วอย่า แล้วสุโขทัยมีเปล่า มีไหมไม่มีเงียบเออเอาน้องๆแมตช์ที่เหลือนะ พวกพี่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ ความฝันที่น้องๆมีอยู่เนี่ยอยากเป็นนักฟุตบอล
อืม
พี่ก็เคยค้าแข้งมาสามปี
นักฟุตบอลเหรอ
ขี่สำล้อ เอาใช้แข้งถีบเลย
เขา เขาเรียกปั่นสำล้อ
โอ้แม่แม่ไปดูโลคาค้าแข้งดีกว่า
ใช่ครับ
ขออวยพรน้องๆทุกคนนะ ขอให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จ เป็นได้อย่างตั้งหมันเป็นได้อย่างตั้งฝัน ตั้งหมัน
อ้าวสู้ๆขอให้
เอาละ ตั้งใจตัวเบอร์เลย
นะ
เอ๊ ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ทุกคนต้องมีฝันลูก
อืมคนที่ไม่มีฝันแสดงว่าทนติดไม่ดับ
<laughs>
ใช่ป่ะมันไม่ดีเขาไม่มีฝัน
ใช่ฝันให้ไกลไปให้ถึงตั๊กบริบูรณ์ก็บอก
เออ
ต้องบอกว่านี่เป็นการเริ่มต้นการเก็บตัวกันด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่มาจากใจที่พร้อมมอบความสุขของผู้ชายสองคนนี้ครับ
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับ
ช่วงหน้าพบกับบททดสอบความแม่นยำ
ทีมที่เตะแพ้จะมีหนึ่งคนครับที่จะไม่เข้ารอบนะครับ
วันนี้ต้องมีหนึ่งคนที่จะไม่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
พร้อม เตะครับ